สวัสดีค่ะ วันนี้นะ เราจะมารีวิวยางตัว Nitto สี่สองศูนย์ S และ SD นะคะ จะมีคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยว่า สอง ตัวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไง อ่าแน่นอนสาวก Nitto นี่ก็จะรู้จักตัว สี่สองศูนย์ S เป็นอย่างดี เขามีมานานและอ่ะดูสติกเกอร์ สี่สองศูนย์ S นะคะ วันนี้มาในไซส์ยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวน้องใหม่ สี่สองศูนย์ SD กระแสตอบรับเขาก็ดีมากอยู่เช่นกัน ตัว สี่สองศูนย์ SD นะคะ เขามีการพัฒนามาจากตัว สี่สองศูนย์ S ตัวเนี้ยลายเขาอะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะ นี่ ตรงนี้ นี่ร่องนี้เขาก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าร่องนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง ตัวนี้นะคะจะเก็บเสียงดีขึ้น ตัวนี้มาอยู่ใน สี่สองศูนย์ SD นะ ขอรีวิวตัว สี่สองศูนย์ SD ก่อนตัวนี้นะคะ อยู่ในระดับเสียงที่ เจ็ดสิบสอง เดซิเบล มาในไซส์ยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด ตอนนี้นะคะของทาง SD เนี่ยเขาจะมีไซส์ยางก็คือ สองห้าห้า ห้าสิบ สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด แล้วก็ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด แล้วก็ในขนาด ยี่สิบ นะคะ จะมี สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ อีก หนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีแก้มยางนะคะ sidewall เป็นแบบนี้ ลายเขาทำมาวัยรุ่นมากขึ้น นี่เห็นชัดไหม S หลบไปขอ SD มาก่อน Nitto ตัวนี้ Nitto แล้วตัวนี้ตรงนี้เป็น สี่สองศูนย์ SD ค่ะ เอ็น ที สี่สองศูนย์ SD นะ ตัวนี้มันก็จะเป็นยาง Inside Outside เหมือนเดิม ด้านนี้นะคะจะเป็นคำว่า Inside ไม่รู้มองเห็นไหมจากในกล้อง ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยเก้า วี นะคะ ใช้ความเร็วได้ในระดับที่ดีเยี่ยมเลย พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นด้าน outside ด้าน outside นะ ลายยางแก้มยางอ่ะสวยมากเลย แต่ว่าตัวนี้ขอบอกก่อนนิดนึงนะคะว่าเขาจะผลิตในประเทศมาเลเซีย อืม เจอแล้ว การรีวิวยาง ก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะ ยางมันหนัก สี่สองศูนย์ SD ผลิตในประเทศมาเลเซีย นี่เลยเห็นไหม Made in Malaysia ตัวนี้ก็เลยทำให้มีราคาย่อมเยา ย่อมเยากว่าตัว สี่สองศูนย์ S นะคะ แต่ถ้าหากใครยังจงรักภักดีกับลายยาง สี่สองศูนย์ S นะ เขายังฐานการผลิตที่เดิมก็คือ เจแปน ญี่ปุ่นนั่นเอง อ่า อันนี้เป็นตัว S ละ ตัวเนี้ย สองห้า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 สิบแปด มากับตัว หนึ่งร้อยเก้า วี เนี่ย คือเท่ากับตัว สี่สองศูนย์ SD เลย คุณภาพนี่อาจจะเรียกได้ว่าไม่แตกต่างกันค่ะ แล้วก็ตัวเมื่อกี้นะ เดซิเบลมัน เจ็ดสิบสอง ก็คือเงียบกว่า ตัวนี้เป็น เจ็ดสิบสาม เดซิเบลค่ะ พามาดูแก้มยาง อ่า ตรงนี้ Nitto Nitto นะ มา สี่สองศูนย์ S ตัวนี้ยังเป็นตัวที่ผลิตใน Japan อยู่นะคะ ผลิตญี่ปุ่นอยู่ Nitto สี่สองศูนย์ S นะตัวนี้ ด้านนี้ตัวนี้ก็จะเป็น Inside Outside เหมือนกันค่ะ Inside Outside ด้วยลายยางสปอร์ตนะ ทั้งสองตัวก็คือรีดน้ำดี ตัวนี้ Inside Outside แต่ถ้าเกิดใครชอบตัวไหนก็มาลองดูเนื้อยาง มาดูลายยางก่อนได้ แล้วค่อยตัดสินใจอ่ะตรงนี้ outside แล้วก็ made in Japan นะคะ made in Japan มันจะติดอยู่ใกล้ๆกัน ก็คือตรงนี้ made in Japan ด้วยยางสองตัวนี้นะก็รีดน้ำดี เป็นยางลายสปอร์ตทั้งคู่ แต่ถ้าเกิด อ่ะ ตัวเนี้ยเขาเป็นยางพี่ สี่สองศูนย์ S ยางน้องเกิดตามมาก็คือ สี่สองศูนย์ SD ใครถูกใจตัวไหนนะคะ มาลองรับไปใช้ดูก่อนได้เลย หากมีคำถามอะไรสงสัย ติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ เก้า สอง สอง เก้า ห้า นะคะ เดี๋ยวแนทรับสายเอง หรือมีอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ YouTube นี้ได้เลย ไปแล้วค่ะ